สวัสดีค่ะ LOOKYEE Channel ค่ะ วันนี้เราก็จะ ไปคาเฟ่เหมือนเดิมค่ะ ในวันหยุด แต่คาเฟ่ที่เราจะไปนั้นอ่ะ เราไม่ได้ไปไกลเลยนะ แถวบ้านหยีเลยคือนนทบุรีอ่ะ จะบอกว่าเพิ่งรู้เหมือนกันว่าคาเฟ่แถวนนท์อ่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย แล้วก็แบบธรรมชาติมาก แต่ที่หยีจะไปนั้นอ่ะ ไม่ได้ไกลประมาณจากบ้านหยีไปที่นั่นก็ประมาณ15 โลเอ้ยไม่ใช่15 นาที <laughs> ประมาณขับรถไปประมาณ15 นาทีก็ไม่ได้ถือว่าไกลมากนะคะ มันจะเป็นสไตล์ที่แบบว่าคาเฟ่แบบธรรมชาติอย่างเงี้ยแล้วแบบแต่ว่าแดดก็แรงอยู่นะ เดี๋ยวลองไปดูว่าคาเฟ่ที่เราจะไปนั้นน่ะชื่อคาเฟ่ว่าอะไรแล้วก็ สวยแค่ไหนตรงปกมากไหมเดี๋ยวไปดูกันก่อนไปชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้หยีก่อนนะคะที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือน รีบจัดอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกันด้วยนะไปชมกันเลยค่ะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถหน้าร้านนะคะ แล้วก็จะจอดรถกันที่หน้าร้านตรงนี้ ส่วนเดินเข้าไปฝั่งเนี้ยก็จะเป็นเข้าไปในร้านเราก็จะไปสั่งกาแฟในร้านกันก่อนนะคะ แล้วค่อยออกไปชมบรรยากาศข้างนอกกัน ก็ตอนนี้เราได้ของที่สั่งแล้วนะคะ ก็จะเป็นชาเขียวกับ ชานมไข่มุก เรามาชิม อยากได้ตรงเนี้ย อันนี้เราออกมานั่งข้างนอกนะ เราไม่นั่งข้างในเพราะว่าเสียงเพลงมันดังอะ
ถ่ายมันดิ อันนี้นะ
ต้อง ตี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 
เมื่อวานสุดที่ให้ถ่ายรองเท้าอ่ะ เขาเก่านั่นนะ มันย้อนอ่ะ
อร่อย
ของเกาะไม่ได้
กลับมาชิมไอ้ตัวนี้ ชาเขียวเห็นปะ มันจะดึงๆอ่ะ มันเหมือน พุดดิ้งอ่ะทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยววางดีกว่าเนาะ อุ้ย
ไปอันนี้เนี่ยไอ้ถากอ่ะถากรูปแสงอ่ะ
อร่อยปะ อร่อยอะ ทุกคนมันจะมีอะไรอ่ะอยู่ข้างในมันเป็นเหมือนวุ้นมะพร้าวอ่ะ อยู่ข้างในอ่ะ
แต่ไปเดินหามวยเนี่ยคนนึงก็
อร่อย
ต้องอย่างนี้เว้ย
อร่อย
ทำไมอะหมอนไม่เหรอ
เราก็จะได้กลิ่นชาเขียว แล้วก็ไอตัวเอาค่ะน่าจะเป็นนม แต่ว่าข้างในอ่ะ เป็นวุ้นหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ เนี่ยอู้ตกมาแล้วเห็นปะ มันเป็นวุ้นข้างในมันเป็นแบบมันกรึบๆอ่ะ โดยรวมอะ บรรยากาศโอเคนะ บรรยากาศก็ดีแล้วก็ที่นั่งที่ถ่ายรูปอะเยอะมันจะเป็นออกมาแบบ ธรรมชาติอะ โอเคเลยถือว่า ใช้ได้ผ่านเหมาะกับ วันหยุดวันหนึ่งวันเที่ยวใกล้บ้านอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องแบบไปไหนไกลๆไม่ต้องออกไปต่างจังหวัดไกลๆแต่ว่าชอบชาเขียวมากเลยเพราะว่าอร่อยมันกรึบๆ <laughs> กรึบๆคืออะไร
แล้วตรงนี้มันก็เป็นน้ำ มันไม่ขาดใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยว เฮ้ยมันจะตกไหมอ่ะ เราต้องถ่าย เนี่ยเหรอ ทุกคนมันวูบลงไปอ่ะมันวูบคืออะไร เดี๋ยวนะ คือถ้าเกิดว่าให้นอนก็ไม่นอนนะแบบเนี้ย นอน เย้ได้ยังเราจะไม่นั่งนานนะเพราะว่าเรากลัวเชือกเขาขาด
จะเดินลงไปข้างๆ เราจะเดินไปดูข้างๆนะแดดมันก็จะร้อนนิดนึง เห็นบรรยากาศ มันจะเป็นธรรมชาติมากๆเลยอะ เดี๋ยวเดินลงไปดูข้างล่างก่อนเราต้องอ้อมปะเพราะว่ามันถ่ายไม่ได้ โอ้ยบรรยากาศดีมากเดี๋ยวให้ดูข้างหลัง ค่ะก็บรรยากาศโดยรวมของคาเฟ่ก็มีแค่นี้นะคะสำหรับบรรยากาศที่แบบ สำหรับคาเฟ่ที่แบบว่า เล็กๆไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าบรรยากาศคือดีมากๆเลยค่ะถ้าอยากเข้าไปดูรูปเพิ่มเติมก็เข้าไปในเพจได้เลยนะคะ5522 Spa Cafe นะคะหรือว่าเป็น IG ก็ได้หรือว่า เป็นเบอร์โทรศัพท์อยากโทรเข้ามาจองโต๊ะจองอะไรไว้ก่อนอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวหยีทิ้งรูปสุดท้ายไว้ให้ดูกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ลูกหยีด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบายค่ะ